พี่บอย
ครับ
สวัสดีครับ โอ้แพะสวยๆขนาดนี้นะบอย ผมมาที่นี่นี่อยากซื้อแพะ เพราะผมได้ยิน แพะบอยสวยแล้วก็ดังด้วย มีไหมแพะ รุ่น เล็กๆราคาประมาณเท่าไหร่
ก็ตัวเมียเริ่มต้นที่ห้าหมื่นขึ้นไปครับ
ห้าหมื่น
ครับห้าหมื่นขึ้นไป
ผมได้ยิน คนขายราคาประมาณหมื่นห้าสองหมื่น แล้วก็ทำไมที่นี่ราคาห้าหมื่นไป
มันก็ผมว่ามันมันมันเกรดตามเกรดแพ้นะครับตามเกรดแพ้
อ๋อ
ถ้า ของสวย พันธุกรรมดี ขายได้ตลอดครับคนอยากได้แน่
ก็
คนอยากได้แน่
เกรดเกรดยังไงนี่ ผมก็อยากเรียนรู้
อืม
ไม่ใช่เกรดเกรดเกรดแพะนี่
ดี เกรดอ๋อผมก็เล่น
มีราคาหมื่นห้าสองหมื่นแล้วก็มีรามีราคาห้าหมื่นเป็นแสน
ครับมันก็ห้าหมื่นถึงยันยันแล้วแต่ตัวแพ้ครับส่วนมากผมผมขายแพ้เนี่ยผมก็ราคาเราก็จะบอกเลยว่ามันเริ่มต้นที่ประมาณห้าหมื่นแต่บางตัวก็ขายไปแสนหนึ่งบ้างอะไรเนี่ยคนก็มาเสนอให้เอง
อืม โอเค
เขาเขามาเสนอนะเราไม่ได้เปิดคือบางทีเราก็เปิดไม่ได้ขายเขาก็เอาเลยอะไรเงี้ย
โอ้
อ่า
คนซื้อนี่สู้ราคา
สู้ครับส่วนมากส่วนมากแพ้ผมไม่เคยโพสต์ขายอันนี้ดูในเฟซได้เลย
โอ
ส่วนมากที่ผมลงก็คือลงตอนที่แบ่งแล้วแต่ไม่เคยไปโพสต์ในกลุ่มไหนเนี่ยไม่เคยเลยที่โพสต์ว่าเปิดแบ่งนะไม่เคยครับส่วนมากคนมาเที่ยวดูเขาชอบนั่งคุยกันก็แบ่งไปไปเล่น้
้ โอ
แล้วผมก็จะจะบอกเกรดครับอ่าเกรดประกวดเกรดอะไรเงี้ยแล้วจะบอกตามที่งบ งบเขาเล่นอยากเล่นแบบไหน
แล้วก็ได้ยินเอ่อได้ได้ถ้วยเยอะได้แกรนด์แชมป์เท่าไหร่
อ๋อครับตัวแกนแชมป์ ไอ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้แกนแต่ตัวนี้ ติดทั้งหกสนาม
หกสนาม
หกสนามตั้งแต่อายุสิบเดือน
โอ้
ติดที่ที่สามสนามแรกแล้วก็ที่สองห้าสนามแล้วก็มาล่าสุดได้แชมป์ของกรรมการอเมริกาครับ
โอ้
งานกรรมการอเมริกาได้แชมป์ รุ่นไม่หักปันนะครับ เนี่ยตัวนี้แต่ตัวนี้ได้ งานถ้วยพระราชทานได้ แชมป์ งานอับบาฮัมตลาดกอบปูนได้ที่สามรุ่น
อืม
แล้วก็ได้ที่สองงานถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงานโลตัสหรือเปล่า มันมันหลายตัวครับ
อ๋อโอเค ก็ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ได้ งานอับบาฮัมครับตลาดกอบปูนได้ที่สาม
ได้ที่สาม
เอ้ย ไอ้ตัวนี้ได้ที่สอง
ลุ้น
ได้ได้ที่ได้ที่สองรุ่น หกสิบกิโลขึ้นไป ไม่เกินหกสิบมั้งประมาณนั้นครับนะครับแพ้ตัวนู้น
โอ้แพ้ตัวนี้
อ่าแพ้แพ้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
แพ้แพ้ของตัวเอง
<laughs> ตัวนี้ได้ได้
ได้ได้แกรนด์แชมป์ได้แชมป์แล้วก็ได้แกรนด์แชมป์
โอ
ครับ
เค
ของงานกรรมการ แอฟริกาอับราฮัมอ่านี่ตัวนี้ได้ครับ
อืม โอเคเดี๋ยวนี้ผมรู้แล้ว ทำไมอ่ะ แพะ คอกแพะ ราคาไม่เหมือน ทีนี้แพะทีนี้ หน้าสวย body สวย กินเต็มที่ แล้วก็มีราคา แพะราคาหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าคนละแบบ
ไม่มีครับที่นี่
คนละแบบ ที่นู้นก็เลือดลอยเหมือนกันทีนี้ก็เลือดลอยเหมือนกัน
ใช่ครับพันธุ์แท้จากพันพันธุ์แท้ก็จากพันธุกรรมนอก
ใช่ ใช่
ทั้งหมด
แล้วก็ทีนี้คนละเกรดคนละเกรด
ใช่ใช่ใช่
คนละแบบคนละไซส์
มันมันมีหลายเกรด
ไม่อ่ามีหลายเกรด โอเค ขอบคุณครับ
มาถึงเมื่อกี้ถึงเรื่องไหนนะ
เมื่อกี้นี้ถึง
แพะบีแพะ
อืม
ใช่
อ่าอย่างอย่างผมผมซื้อสายฟ้า
อ่า
เพราะว่าเราเรามองเรามองจากพันธุกรรม
ใช่
เราเรา ชอบด้วยตัวแพะด้วยครับแล้วก็มองพันธุกรรมที่มันเป็นสายยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของสายฟ้านี่มันจะยาวกว่าเขา
อืม อืม
ถ้าในประเทศนะครับผมกล้าพูดเลยว่าไปยืนเทียบกับแพะนอกเนี่ยมันยาวไม่แพ้ใคร แต่ทีนี้ด้วยสายฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีข้อติถ้าในตัวผมนะบางคนก็จะบอกว่ามันดีแต่ผมก็ยังติว่า
อืม อืม
วงเข่าสายฟ้ามันยังไม่สวยมาก แต่มันให้ลูกเขาสวย เพราะว่าแม่สายฟ้าพ่อสายฟ้าเข่ามันกลม
เออ อืม
อ่ามันก็มันก็มันก็จะถ่ายทอดพันธุกรรมมันมาได้ แต่อย่าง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 ตัวเมียผมก็เลยเลือกสายที่มันเป็น แพะหน้าสมัยใหม่ คือหน้าโค้ง
อืมอืม
เข่ากลมตั้งแต่ต้นตระกูลเลยไม่เราจะไม่เล่นแพะที่บีดมาจากการเข่าแบน
อืมอืม
พวกนี้มันยังกลายได้ ก็คือมันก็เรียกมันเอฟถ้าพูดกันนะแต่แต่ผมคือเล่นสายนอกเลย
ใช่
สายนอกที่เขาบีดมาแต่มันมันเทียบเท่ากับ
อืม
เจนปัจจุบันนะครับอะไรเงี้ยเราก็เลยทำแบบนั้น
อืม
ก็ทำไป
แล้วก็สายนี้สายมีสายอเมริกามีสายแอฟริกา
มีครับมีไม่ผมที่ฟาร์มเนี่ย ต้องบอกว่าผมผมชอบทุกสายนะ
ทุกสาย
ถ้าถ้าแพ้ตัวนั้นมันครบองค์ประกอบที่ผมชอบ
อืมอืม
อ่าก็คือว่าถ้ามันมันตรงไม่ใช่ว่าชอบแค่ว่าเอ้ยตัวนี้เป็นเมกานะไม่ใช่
อืม
คือผมจะชอบแพะที่ในอุดมคติของแพะบอลเลยครับพูดง่ายที่แพะบอลมีนะ
อ๋อ อืม
ประเทศไหนก็ได้ถ้ามันมีแบบที่ผม แบบนั้นผมก็จะซื้ออ่าทีนี้ผมก็บีด จากทั้งออสเตรเลีย ก็อย่างตัวใหญ่เมื่อกี้ก็แม่ก็เป็นลูกออสผสมกับแอป
อ๋อ
เพราะว่าออสก็เป็นตัวนำเข้าเกรดประกวดครับที่ชุด เฮียหมู เจ เคเอาเข้า
แล้วก็ฟาร์มนี้มีเลือดออสเตรเลีย มีเลือด
มีเลือดแอฟริกา
อเมริกามีเลือดแอฟริกา
ครับมีแล้วก็มีจากพันธุกรรมจริงๆอ่ามีมีครับมีคือไร้สายได้แต่ว่าผมจะชอบซื้อแพะที่ลูกเกิดในไทยมากกว่า
พันธุกรรมอ่า อืม
ผมจะไม่ได้ซื้อแพะนอกโดยตรง
แล้วก็เพราะอะไรทำไม
เพราะความคิดถ้าถ้าพูดกันแบบจริงๆอะฮะ ผมผมไม่ไม่ยังไงอะก็คือแพะนอกเนี่ยเข้ามาเป็นแม่บล็อกเนี่ย
อืม
เราก็ยังไม่เห็นลูก
ใช่
แต่ผมจะชอบให้เขาซื้อพ่อแม่นอกตัวดีๆมา
อ่า
แล้วเขาบีดลูกออกมาถ้าลูกดีผมซื้อเพราะว่าผมคิดว่าผมไปได้ไกลกว่าเขา เพราะว่ามันเป็นเจนใหม่
อ๋อ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่บางคนเขาอยากจะสร้างบล็อกแต่เราเราไปเอาบล็อกนั้นใช่ไหมครับ
อืม
เราเราเราไม่จำกัดว่าเฮ้ยจะต้องเป็นแพะนอกเพราะว่าใบขายไม่ได้ ทุกวันนี้
อืม
ใบเพชรดีกรีขายไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้คนดูแพะก่อน
<laughs> ตัวแพ้ขายได้ ยังไงต้องดูคุณภาพครับ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆฟาร์มได้เลยเพราะว่าบางคนเขา
อืม
เขาเข้ามาใหม่เขาก็อิงอิงใบพันประวัติ
อืม อืม
แต่พอไปบีดแพะลูกแพะไม่ได้
อืม
เขาก็ขายไม่ได้ไปตีตลาดตลาดสวยงามไม่ได้
อืม
สุดท้ายก็บางคนก็เลิกไป เพราะว่าค่าต้นทุนต้นทุนมันสูงในการกินใช่ไหมครับอ่า
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แต่ผมดูตัวแพะ เป็นหลักยังยังยังบอกเหมือนเดิมครับใครถามก็บอกเหมือนเดิมว่าตัวแพะเพราะพันธุกรรมเหมือนกันหมด
ใช่
นอก
แล้วก็นี่บอยดู ตลาด คนเลี้ยงแพะนี่ บ่อเลือดลอยนี่เป็นยังไงปีเนี้ยปีนี้
ปีนี้ถ้าถามผมบางหลายหลายคนหลายหลายคนก็ก็โพสต์นะครับโพสต์เฟซกันในกลุ่มบ้างอะไรมั่งก็ว่า แพ้ตลาดมันตัดมันตกลง
ใช่
ขายกันไม่ได้ตัวผู้ทำแพ้ตัวผู้มาก็จากเมื่อก่อนขายกันสี่ห้าหมื่นแสนหนึ่งแสนกว่าบาทเดี๋ยวนี้มาขายกันตัวละหมื่นกว่าบาทก็มีไม่ถึงหมื่นก็มี
อืม ใช่มี
พูดง่ายๆครับ เกรดไม่ได้
เรียกไม่ได้
ใช่ครับแต่ถ้าทำแล้วมันสวย
จริงอ่า อืมอืมอืม
ทุกวันนี้สี่ห้าหมื่นก็มีคนซื้อครับ
นี่คนเจอ
มีครับสามตัวที่ผมขายให้ดู มีแน่นอน
มีแน่นอน
ขายราคาจริงครับ คือถ้าเราทำราคาจริงไว้ยังไงก็มันไม่มีวันตาย แล้วทำคุณภาพให้ได้ครับยังไงผมเชื่อว่าของสวยนะคนยังต้องการอีกเยอะครับเพราะว่าขณะผมอยู่ในป่านะ
อืม อ่า
อยู่ลึกนะที่ผมยังอยู่ลึกแต่ว่าคนก็ยังมา
อืม
มาถ้าถ้ามันของดีจริงนะครับอยู่ยังไงก็ไป
ใช่ใช่
ไม่ตกครับราคาไม่ตก
ไม่ถูก
แต่ถ้าถามผมก็ยังพูดเหมือนเดิมครับแต่แต่อยากให้มือใหม่ มือใหม่เข้ามาศึกษาให้ดี อย่าไปอิงคำว่าเฮ้ยจะต้องเป็นสายนั้นสายนี้ ดูตัวแพะครับดูตัวแพะก่อนเพราะว่าดูตัวแพะแล้วก็ดูต้นตระกูลแพะ
อืม
ว่าพันธุ์แท้ถ้าพันธุ์แท้ตัวแพะดี
อืม
ซื้อมาบีดได้ อ่ะ
จริงๆก็คนเลี้ยงคนเลี้ยงแพะโบเลือดลอยนี่ก็มี มีสาย มีสายประกวด มีสายธรรมดา
ใช่สาย สายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่า
อ่าสายประกวดนะใช่ครับมีมี
อ่า
มีตามเกรด
มีสังเกต
แต่แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เลี้ยงบอพันธุ์แท้ ทุกคนถ้าถ้าออกถ้ากล้าพูดกันเลยก็คือ ก็อยากจะเลี้ยงสายประกวดทั้งนั้น เพราะว่าคำว่าสายประกวดเนี่ย มันมันเป็นแค่สิ่งที่บ่งบอกครับว่าเราประสบความสำเร็จไหมเราเราเอาแพะที่เราพัฒนาออกมาเนี่ย ไปให้คนได้เห็นไหมว่าเราพัฒนาไปเทียบเท่ากับมาตรฐานโลกไหม
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านี่นี่นี่คือไอ้พวกนี้ผมไม่ได้สำคัญถ้วยรางวัลนี่ ไม่มีก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าตัวแพ้สำคัญกว่า
โอเคแต่ละวัน ตอนนี้
นี่ครับ
ตอนนี้ Grand Champion
ถ้วยพระราชทาน
ถ้วยพระราชทานอยู่ที่ไหน
เพชรเพชรผู้ที่งานบุรีรัมย์ครับ
อ่างานบุรีรัมย์ ตอนนี้ อ่า
แกรนด์แชมป์เพชรเมีย
Grand Champ เพชรเมียลัดบุรี
ลาบุรีงานอัปปะฮัม
กรรมการอับราฮัมสุยอดนะ อับราฮัมอับราฮัมไฮ
เบอร์หนึ่ง
แล้วก็นี่ก็มี
อ๋อเยอะเออ
ถ้วยที่หนึ่งที่สองที่สามก็จากแต่ถ้วยพวกนี้จากแพ้แค่สี่ตัวครับ
อืม อืม
อ๋อ
นี่สี่ตัว
เป็น เมื่อปีก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อแม่บล็อกมาที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย ผมไม่เคยเอาถ้วยมาเลยผมทิ้งหมดเลยเพราะว่าเราซื้อเพื่อที่จะทำเป็นแม่บล็อก เราจะไม่เอาถ้วยรางวัลขึ้นมามันไม่ใช่ลูกบีบ
อ๋อ
แต่มาถ้วยพวกนี้กับป้ายพวกนู้น
อืม
มันเป็นรางวัลที่ผมแพ้ที่ลูกเกิดจากผม
อ๋อ
แพะที่เราบีบขึ้นมา แล้วเราก็ มาทำจากงานประกวดห้าหกงานนี้
อืม
จากปลายปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีนี้ ประมาณนี้
โอเคโอเคโอเค
นี่นี่จากแค่ตรงนี้ครับแต่ช่วงชุดชุดพ่อแม่พันธุ์แต่ก่อนไม่ได้เอาขึ้นมาเลยรางวัลก็คือทิ้งหมดเลยไม่ไม่เอาเลยเพราะว่าอันนี้คือที่เราสร้างใน
อืม อืม
เรียกและถ่ายเรา
Okey. Untuk pencerahan daripada kawan-kawan yang di Malaysia, lebih kurangnya apa yang dia bagi tahu, kita bela kambing bo ni ada banyak grade. Okey, macam nama Boy. Nama Boy ni dia terkenal dengan grade Prakuat. Prakuat ni ialah grade show. Kambing-kambing yang dia bela semua grade-grade show. Genetic grade show. Jadi dia punya badan, muka, tanduk, semua special. Semua ada point ya untuk bawa pergi show. Dan dia pun bukan sekadar bercerita, tetapi sudah mendapat pingat ataupun Grand Champ. Dan dia pun mendapat Grand Champ daripada Abraham Lucas Berger, betina, kambing, eh, kambing betina bo dia. So, minta semua orang berfikir sejenak. Kita bela bo ni bukan hanya sekadar kita main bo full blood, kita fikir benda tu sama dengan orang lain. Tak sama. Orang main full blood untuk grade show, grade cantik, berbeza. Orang main bo full blood sekadar bela, grade biasa, itu lain. So dia ada ada dua grade yang orang main. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.